สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบท ประเทศ เยอรมันนะคะ มุมตรงนี้ก็คือในสวนหลังบ้านของเรานะ ด้านหลังก็จะเป็นดอกไม้ซึ่ง เอ่อช่วงนี้ก็จะมีดอกไม้แล้วก็ผลไม้เยอะมากๆเลย ซึ่งช่วงก่อนคลิปเราจะให้เห็นบรรยากาศการไปเก็บเชอรี่ใน ชนบทเมืองที่เราอาศัยอยู่นะ เราก็จะให้เห็นบรรยากาศสบายๆสำหรับ เมียฝรั่งต่างประเทศคนไทยในต่างแดนมาใช้ชีวิตที่นี่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเฉพาะเรื่องราวของประเทศเยอรมันเนาะ เพราะว่าเราเองก็อยู่ในประเทศเยอรมันนั่นเอง จะมีเรื่องราวหลายๆอย่าง เหมาะกับคนที่จะมามีครอบครัว นะคะ ในช่องของเรานี่เหมาะมากเลย เราจะแชร์ชีวิตจริงด้วยว่าเราทำอะไรบ้าง แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเตือนภัยสาวไทยแล้วก็ข้อคิดดีๆ สำหรับวันนี้นะเราก็ มาอยู่ที่นี่นานแล้วนะ แล้วมีสามสิ่งนะที่คนที่เนี่ย เขาก็จะมีเอ่อหรือว่าในทีวีบ้างหรืออะไรบ้าง เขาบอกใครมีสามสิ่งเนี้ย หมายความว่าคนนั้นรวย คนที่อยู่ในประเทศเยอรมัน คุณจะได้ไปสังเกตว่า เอ๊ะ คนเนี้ยเขามีสามสิ่งนี้ไหม ถ้าเขามีสามสิ่งเนี้ยถือว่าเขารวย <laughs> ก็คือข้อหนึ่ง คนที่เลี้ยงสัตว์ เอ้ย เรามีแมวนี่รวยไหมเนี่ย อืม มีแมว ก็คือถ้าเกิดเราไม่มี เอ่อ การเลี้ยงสัตว์เนี่ย ก็คือใครเลี้ยงหมา เขาถือว่าคนนั้นจะ มีฐานะ เพราะว่าอะไร หมาเนี่ย เขาต้องไปโรงพยาบาล เขาต้องฉีดวัคซีน เขาต้องมีอาหารหมา มีเสื้อผ้า มีของเล่น เวลาเขาป่วยไข้เขาไม่สบาย เขาอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเด็กคุณ ใครเลี้ยงหมาก็เหมือนเลี้ยงลูก เผลอๆค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเลี้ยงเด็กอีกนะ แล้วก็ต้องพาเขาออกไปเดิน เอ่อ ทุกวันตอนเช้า เช้าเย็น ถ้าคุณไม่เดินได้ไหม ไม่ได้ค่ะ มันผิดกฎหมาย แล้วการเลี้ยงหมาเนี่ยมันต้องเสียภาษีด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงหมาเนี่ยเขาถือว่า เป็นหนึ่งในสามข้อที่ คุณเขาเป็นคนที่มีฐานะ เออ เขาบอกอย่างนั้นจริงๆนะคะ ส่วนข้อที่สอง คนที่ถือว่ารวย ใครที่มีใบขับขี่ ใครที่ได้ทำใบขับขี่ เพราะอย่างที่บอกใบขับขี่ประเทศเยอรมันเหมือนใบขับขี่ฝังทอง เออ จะหมดเป็นแสนนะสำหรับทำใบขับขี่ผ่านไหม ก่อนนู้นเนี่ย อย่าง ก่อนช่วงปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ย สามพันเนี่ยก็น่าจะได้ แต่ปีนี้ต้องห้าพัน คือห้าพันเนี่ยบางคนก็ต้องสอบซ่อมต้องเรียนเพิ่ม แต่บางครั้งเนี่ยห้าพันเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะ บางคนหมดไปถึงเจ็ดพัน หรือบางคนก็สอบยังไม่ผ่าน ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่แบบ โอ้โห ต้อง ต้องรวยจริงๆอย่างเราทำไมไม่ทำใบขับขี่ โอ้ ไม่มีเงินค่ะ ไม่ต้องรีบทำค่ะ ฉันก็จะปั่นจักรยานของฉันเนี่ยแหละ ไปทำงานมินิจ็อบ ปั่นจักรยานไปเก็บของป่า กินฟรีผักป่า ผลไม้ป่า ซึ่งช่วงนี้เป็นเชอรี่ ช่วงต่อไปก็จะเป็นแอปเปิล ก็จะเป็นพุทราฝรั่ง อุ๊ย มันหรรษามากเลย แล้วก็เก็บดอกไม้ ดอกไม้มาประดับแจกันที่เราชอบนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่อดตายอย่างแน่นอน การที่มาใช้ชีวิตที่นี่ มันดีตรงนี้แหละ เราเลยชอบ แล้วก็มานั่งมุมตรงนี้ด้วย อุ้ย ไม่ต้องมีใครมากวนใจนั่งคุยกับดอกไม้อะไรก็ว่าไป ให้ชีวิตมันมีความสุขนะคะ อย่างที่สองแล้วก็ ต่อไปอย่างที่สามนี่คือ เอ่อ จะเรียกว่าอะไรนะ หนึ่งคนที่เลี้ยงสัตว์ สองคนที่มีใบขับขี่ แล้วข้อสามเนี่ยคือ บางทีก็จำไม่ค่อยได้ ข้อสามนี่คือใครที่มีเงินไปทำศัลยกรรม หรือไป เอ่อ เรียกว่า เข้าร้านเสริมสวย อาจจะไปนวดตัว อาจจะไปทำหน้า อาจจะไปฉีดตา หรืออาจจะไปทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดความสวยงาม ทำเล็บ ทำผม หรือทำตัวให้สวย ขัดผิว ขัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครชอบไปทำแบบนั้น ไปทำบ่อยๆเนี่ย ถือว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะ เออ มันเป็นเรื่องจริงนะ อย่างเราเนี่ยให้ไปนวดไหม สมมติว่าเราปวดเมื่อยอย่างเงี้ย เราก็ไม่กล้าไปนวดนะ เพราะว่ามันก็แพงไง เราก็ไม่มีเงิน เราก็นวดตัวเอง อันนี้คือเราอยู่แบบประหยัดใช้แบบประหยัด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เข้าคุณสมบัติของคนรวยนะ เราก็ไม่ได้เลี้ยงหมา เราเลี้ยงแมว เลี้ยงแมวก็มีค่าใช้จ่าย แต่คนเลี้ยงหมานี่มันต้องเสียภาษีด้วย มีค่าใช้จ่ายด้วย ตอนนี้กำลังจะมีกฎว่าจะเลี้ยงแมวนี่จะเสียภาษีดีหรือไม่ดี โอ้ย แมวก็ไม่ บาง บาง บางครั้งแมวมันก็เป็นแมวแบบไปบ้านนู้นบ้านนี้อย่างเงี้ยจะจับมาเสียภาษีไหม มันจะใช่เรื่องไหม ก็ยังไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ย ก็ถือว่ามีฐานะ สรุปสามข้อที่คนเยอรมันเขาบอกว่าคนนั้นจะรวย หนึ่ง เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมา เลี้ยงม้า เลี้ยงอะไรก็ว่าไปคนที่เลี้ยงสัตว์เพราะต้องมีเวลาแล้วก็มีเงิน ซื้อของอาหารให้สัตว์กินสองคนที่มีใบขับขี่เพราะที่นี่ใบขับขี่ฝังเพชร โคตรแพงเลย สามคนที่มีเวลาไปทำศัลยกรรมแต่งตัวสวยไปเสริม เสริมสวยหรืออะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเรียกว่าแนวคิดเล็กๆน้อยๆนะประดับความรู้นะสำหรับ คลิปของเราก็จบแค่นี้นะสุดท้ายขออวยพรให้ทุกคน จงมีความสุขแล้วก็